สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแลกเงินกับ SuperRich นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องไปเช็คเรทอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินก่อนนะครับ ก็ให้ไปเช็คจากเว็บไซต์หรือว่าเช็คจากแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะแลกดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ เรทอยู่ที่ 22.20 นะครับ การแลกกับ SuperRich เนี่ยก็ได้เรทที่ดีนะครับ เป็นที่นิยมมากเลยนะครับสำหรับคนไทย อีกทั้งการเช็คจากหน้าเว็บแล้วก็เช็คจากหน้าแอปเนี่ย มันก็เป็นราคาเดียวกับที่เราไปแลกกับสำนักงานเลยนะครับ และไม่มีค่าธรรมเนียมในการแลกเปลี่ยนด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแลกเงินสิงคโปร์กันนะครับ ก็จะแลกกับ SuperRich ซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้มาแลกแต่ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินหมดนะครับ SuperRich บอกว่าหมด วนไปหลายที่มากครับ ไป Exchange อื่นๆ เขาก็บอกว่าหมด สิ่งที่จะเตรียมก็คือหนังสือเดินทางนะครับ หรือว่า Passport ที่ไม่หมดอายุ ก็แนะนำให้โทรไปจองหรือว่าโทรไปสอบถามก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เนาะเนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแลกกันนะครับ ง่ายๆครับโอ้โห เดี๋ยวนะครับ ลองเข้าไปดูโอ้คนมารอคิวครับที่จองสิงคโปร์ไว้ครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะ
อืม ครับ
450 เหรียญคูณ 22.20 นะคะเช็คแบงค์ตอนนี้ค่ะ
ครับ
แบงค์2 1 2 3 4 5ค่ะแบงค์5 1 2 3 4นะคะแบงค์10 1 2 3 4 5 6 7ค่ะแบงค์ 50 1 2 3นะคะแล้วก็แบงค์ร้อยอีก1
เจ็ด
2ค่ะ
ครับ
อันนี้
ขอบคุณครับ
ซองค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะรอนานเลยเนาะ
มาเมื่อกี้คนเยอะ
ใช่เยอะมากเลย แล้วก็แลกสลับกันสลับกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เงินสิงคโปร์ เทคนิคก็คือต้องโทรไปเช็คกับสาขาก่อนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นนามบัตรนะครับ หรือว่าจะหาเบอร์โทรจากหน้าเว็บก็ได้นะครับ แล้วก็เช็คอัตราแลกเปลี่ยนที่เพื่อนๆพอใจนะครับ จากนั้นก็เข้าไปแลกได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ค่าเงินของไทยแลกได้ดีมากครับ เพราะว่าค่าเงินของไทยแข็งมากครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวมากครับ